ครับ สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกเรานะครับ จะมาสัมภาษณ์บุคคลที่เป็นต้นแบบที่มีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตครับ
ค่ะ และบุคคลที่เราจะสัมภาษณ์นะคะก็คือ อาจารย์จินดาพรสืบคำเพชรค่ะ
ครับ กลุ่มพวกเรานะครับ มีสมาชิกดังนี้นะครับ ครับ ผมนายวิรพลภูมิโกลครับ
ดิฉันนางสาวชนิดาอุปวงศาค่ะ
ดิฉันนางสาวภาวิดาบัวศรีค่ะ
ดิฉันนางสาวสุกัลญา บุบผามาลัยค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวอรุณประภาสายแก้วค่ะ
ครับเอ่อชีวิตของอาจารย์ในตอนนี้เอ่อเป็นอย่างไรบ้างครับ
ดีทุกอย่างทั้งเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็ครอบครัวค่ะ ถือว่าดีทุกอย่างเลย
ครับเอ่ออาจารย์มีหลักการในการใช้ชีวิตเอ่ออย่างไรบ้าง
หลักการง่ายๆในการใช้ชีวิตก็คือ จริงๆอาจารย์ยึดหลักพอเพียง ฟังง่าย แต่จริงๆก็ไม่ได้ง่ายนะ นะคำว่าพอเพียงคืออะไร ไม่ได้หมายถึงว่าต้องกลับไปทำเกษตรกรรมถูกไหมคะแต่ทำอะไรก็ตามที่มันพอเพียงกับตัวเองอาทิเช่น ดิฉันก็มีความอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนม แน่นอนว่าผู้หญิงทำงานทุกคนเนาะอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนม แต่ว่าเราจะไปถึง Chanel หรือเปล่า ไม่ของเราคงเป็น Charles and Keith เนาะหรือไม่ก็โค้ชแค่นั้นนะคะ คือทุกอย่างถ้ามันพอเพียงแล้วเราทำใจให้มันยอมรับความพอเพียงได้ มันจะโอเคในทุกเรื่องค่ะ
แล้วความสุขของอาจารย์ในตอนนี้คืออะไรคะ
อย่างแรกคือการมาทำงาน ถ้าเรารักในงานของเรา เราจะมีความสุขในทุกวันที่เรามาทำงาน อย่างที่สองคืออาจารย์ ชอบการปลูกต้นไม้ ก็หารายได้จากการปลูกต้นไม้ด้วยนะ ทำในสิ่งที่เราชอบแล้วเอาสิ่งที่เราชอบอะทำให้เกิดรายได้เนี่ยค่ะ หลักๆสองอย่างคือทำงานปลูกต้นไม้ อย่างที่สามก็คือการเลี้ยงลูก เลี้ยงลูกแต่จริงๆลูกก็อยู่ในช่วงชีวิตทุกอย่าง แม้กระทั่งการปลูกต้นไม้ก็คือพายุจะเป็นคนช่วยปลูก รู้ไหมว่าพายุอะ รู้ไหมกระทั่งราคาว่าต้นไม้ต้นนี้ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วก็สามารถไลฟ์สดขายต้นไม้ให้คุณแม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ความสุขง่ายๆอยู่กับชีวิตประจำวัน ไม่ใช่ความสุขที่จะแบบว่าฉันจะต้องปีนี้ฉันจะไปญี่ปุ่นฉันจะไปเกาหลีฉันไปเที่ยวเสม็ดหรืออะไรไม่ความสุขอาจารย์ไม่ใช่แบบนั้นความสุขตื่นมาโอเควันนี้ฉันไปทำงานเลือกเสื้อผ้าสวยๆใส่มาทำงาน แค่นั้นเอง
ค่ะ แล้วชีวิตที่มีความสุขในแบบของอาจารย์คืออะไรบ้างคะ
แค่นั้นแหละ มาทำงาน และปลูกต้นไม้ หนูมีความสุขชีวิตที่มีความสุขไหมความสุขของหนูคืออะไร
คือการได้มาเรียนค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แค่ตื่นเช้าขึ้นมาวันนี้ฉันจะไปเจอเพื่อนฉันจะไปห้องเรียนฉันจะได้เจออาจารย์ที่ฉันชอบมันก็โอเคแล้ว แค่นั้นเอง
ค่ะ สิ่งที่แย่ที่สุดที่ผ่านมาในชีวิตของอาจารย์คืออะไรเหรอคะ
ที่แย่ที่สุดเลยเหรอ โอ้โห ว่าไปแทบไม่มี เพราะว่าไม่ไม่ว่าในในทุกการตัดสินใจอะไรต่างๆที่ผ่านมา ล้วนแล้วแต่ตัดสินใจด้วยด้วย ความรอบคอบดังนั้นแบบไม่ว่าจะเป็นการที่เหมือนที่อาจารย์เคยบอกว่าอาจารย์เคยเรียนสายแพทย์มาก่อนถูกไหมคะ รหัส สี่หนึ่งเนี่ยแล้วก็ลาออกเพื่ออะไร เอนทรานเข้าคณะวิศวะ บางคนก็จะบอกทำไมไม่เรียนแพทย์นะ แต่นั้นไม่ถือเป็นสิ่งที่แบบแย่หรือผิดพลาดอะไรเพราะว่ามันเกิดจากเรา ทบทวนอย่างรอบคอบที่สุดแล้วอะค่ะ ถ้าจะแย่ที่สุดเหรอ น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานสมัยที่เป็นวิศวกรนะคะที่เราแบบอาจจะมีการที่แบบปล่อยปละละเลยอะไรไปบ้างที่เมื่อเราคิดย้อนกลับไปทำไมมันเป็นอย่างนั้นทำไมเราปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าจะแบบแย่ ไม่มี ไม่มีอะไรที่แย่ในชีวิตเลยทุกอย่างโอเค
ค่ะ อยากให้อาจารย์อ่ะเล่าถึงสิ่งที่ภาคภูมิใจและมีความสุขในชีวิตค่ะ
ภาคภูมิใจที่สุดคือการได้มาเป็นอาจารย์ที่นี่ ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถมาเป็นอาจารย์ที่นี่ได้ แล้วก็เวลาอาจารย์เห็นนักศึกษาจบไปเป็นบัณฑิตแล้วสามารถสอบบรรจุครูได้ มันภาคภูมิใจอยู่ข้างในว่านี่ไงสิ่งที่ฉันแบบหล่อหลอม แล้วเด็กสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตอาจารย์จะภาคภูมิใจทุกครั้งเวลาที่เห็นเด็กโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ว่าสอบบรรจุได้ที่นู่นที่นี่ นั่นคือสิ่งที่แบบรู้สึกดีที่สุดรู้สึกตัดสินใจดีที่สุดที่มาเป็นอาจารย์อาจารย์ลาออกจากการเป็นวิศวกรโยธาที่สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อมาเป็นอาจารย์ ซึ่งตอนนั้นเงินเดือนน้อยกว่าที่เคยได้รับเรียกว่าสามเท่า แต่ก็ตัดสินใจว่าฉันจะต้องเป็นอาจารย์ แล้วพอได้เป็นก็รู้สึก ภูมิใจ ภูมิใจแทนพ่อแม่ด้วยเวลาใครถามพ่อแม่ว่าลูกเป็นอะไรลูกเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย นี่คือสิ่งที่แบบภาคภูมิใจที่สุดณตอนนี้เลย
แล้วปัจจัยสำคัญที่ทำให้อาจารย์ประสบความสำเร็จคืออะไร
สำคัญคือความมานะพยายาม อาจารย์มาเป็นอาจารย์ที่นี่ที่เรียกว่าประสบผลสำเร็จเนาะได้เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ย อาจารย์ผ่านการสอบ ซึ่งเคยสอบไม่ติดด้วย คือมันไม่ได้ง่ายเหมือนนักศึกษาเดี๋ยวจบไปก็ต้องไปสอบบรรจุเหมือนกัน มันไม่ง่ายมันต้องผ่านการเตรียมตัวผ่านการมุมานะผ่านความอุตสาหะผ่านความพยายาม ดังนั้นคือจะประสบความสำเร็จได้ทุกสิ่งทุกอย่างคือพยายาม แล้ว ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จมันก็อยู่ที่นั่นมันไม่เกินจริงอะค่ะอาจารย์พยายามพยายามและก็พยายาม ไม่ว่าจะเป็นการเรียนวิศวะจนจบไม่ว่าจะเป็นการสอบบรรจุจนเป็นวิศวกรโยธาไม่ว่าจะเป็นการสอบจนมาเป็นอาจารย์ที่นี่ได้ผ่านการสอบหลายครั้ง ไม่ใช่ครั้งเดียว ค่ะดังนั้นมันประสบผลสำเร็จได้คือต้องใช้ความ มานะพยายามอดทนเท่านั้น
ครับอยากให้อาจารย์ฝากข้อคิดให้สำหรับคนที่มาดูมาชมวิดีโอนี้
ค่ะสำหรับข้อคิดของอาจารย์นะคะก็คือว่าการจะประสบความสำเร็จในชีวิตมันไม่ได้มาได้ง่ายๆนะคะต้องใช้ความมุ่งมั่นอดทนอุตสาหะค่ะและหวังว่านักศึกษาทุกคนก็จะมีความอดทนแล้วก็ตั้งใจในการศึกษาจนจบการศึกษานะคะ
ครับพวกเราขอขอบคุณอาจารย์ที่สละเวลามาพูดคุยและให้ข้อคิดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับพวกเราขอขอบคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะ